คันเบ็ด และการเลือกใช้ให้เหมาะสม คันเบ็ดนั้นถือเป็นอุปกรณ์สำคัญอันดับต้นๆในการตกปลา จะมีแค่รอกแล้วเอาไปตกปลาเลยก็ไม่ใช่ จุดกำเนิดของคันเบ็ดนั้นถือกำเนิดมาหลายพันปีแล้ว ตั้งแต่คันจากไม้ไผ่ ไม้ลวก จนวิวัฒน์พัฒนา มาถึงคันจากวัสดุพิเศษ เหนียวแน่นทนทานในปัจจุบัน คันเบ็ดที่เราคุ้นเคย ได้เห็น ได้สัมผัส ได้ครอบครอง หรือผ่านตา ก็เช่น คันสปินนิ่ง คันเบทคาสติ้ง คันฟลาย คันทอลลิ่ง คัน jigging คันเซิร์ฟ คันชิงหลิว คันตกกุ้ง คัน ice fishing เป็นต้น แต่ที่นิยมกันก็จะเป็นคันสปินนิ่ง กับคัน bait casting ซึ่งเป็นคันที่นักตกปลานิยมใช้กันมากที่สุด วัสดุคัน วัสดุที่ใช้ผลิตหรือทำคันเบ็ดขึ้นมานั้น มีการปรับเปลี่ยน ปรับปรุงให้เหมาะสม และมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และตรงตามความต้องการของผู้ใช้มากขึ้น ในยุคบุกเบิกแรกๆ ที่สลัดทิ้งคันไม้ไผ่ไปแล้วนั้น ก็จะเริ่มจาก ไฟเบอร์กลาส ซึ่งถือว่าเป็นวัสดุที่สร้างความเปลี่ยนแปลงแรกๆ ในวงการคันเบ็ดสมัยนั้น ถือเป็นคันที่มีประสิทธิภาพรอบด้าน ในยุคสมัยนั้นก็ว่าได้ แต่เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีในปัจจุบัน คันไฟเบอร์กลาสกลับมีข้อจำกัดตรงที่มีน้ำหนักมาก ความไวในการส่งผ่านแรงสั่นสะเทือน หรือ sensitivity ค่อนข้างน้อย แต่ด้วยความเหนียว ทนทานของไฟเบอร์กลาส ก็ยังเป็นที่ชื่นชอบกับนักตกปลาบางกลุ่มอยู่ กราไฟต์ เป็นวัสดุที่มาเปลี่ยนแปลงวงการคันเบ็ดให้มีสีสัน ข้อดีของวัสดุกราไฟต์ก็คือ เบา และมี power lift หรือแรงดีด แรงสปริงตัวดี และเมื่อนักประดิษฐ์ได้ลองถักทอแผ่นกราไฟต์ด้วยโครงสร้างที่ต่างกัน ก็เกิดคุณสมบัติของคันเบ็ดที่แตกต่างกันออกไป แต่ข้อจำกัดของกราไฟต์ก็คือ เป็นวัสดุที่เปราะบาง และเป็นสื่อไฟฟ้า เคยมีกรณีฟ้าผ่าลงคันเบ็ดมาแล้วหลายหน และในที่สุดก็ได้มีการผสมผสานข้ามวัสดุกัน ระหว่างกราไฟต์กับไฟเบอร์กลาส ก็ทำให้ได้วัสดุทำคันที่สนองต่อการตลาดมากขึ้นณช่วงเวลานั้น คาร์บอน หลังจากสามารถนำธาตุกราไฟต์มาถักทอเป็นเส้นใยแผ่นผืนได้แล้ว ก็ได้มีการศึกษานำเอาวัตถุธาตุอื่น มาลองทอประสานกันบ้าง คาร์บอนก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุธาตุที่ได้รับการพัฒนามาจนเป็นคันเบ็ด เช่นเดียวกันกับวัตถุธาตุอื่น เช่นโบรอน ซึ่งโบรอนนั้นไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร คันคาร์บอนในยุคแรกนั้น สร้างแบบเกลียวเดียว เคลือบเรซิน ผลคือได้ความแข็งแกร่งไม่มากพอ จึงพัฒนามาเป็นแบบผสม คือเป็นเส้นใยเดียว เรียงขนานกันหลายๆเส้น หุ้มด้วยเส้นใยแบบเอ็กครอส ผลคือ คันมีความกระด้าง และแตกหักเมื่อมีการบิดอย่างรุนแรง การสานเส้นใยแบบลายผ้า ลายเครื่องจักสาน และแบบลายรวงผึ้ง จึงถูกนำมาใช้ ซึ่งก็ได้ผลดีขึ้น มีการเติมสารสังเคราะห์จำพวกพลาสติกพอลิเมอร์ เช่น พี บี เอส เพิ่มเข้าไป และปรับปรุงพัฒนาด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆในปัจจุบัน ข้อดีของวัตถุธาตุพิเศษเหล่านี้ก็คือ นักประดิษฐ์ได้คัดสรรนำธาตุที่มีความแข็งแกร่ง และยืดหยุ่นสูงมาประกอบ อีกทั้งยังมีความเบามากเป็นพิเศษ แต่ข้อจำกัดของวัสดุใหม่ๆเหล่านี้ก็คือ ราคาที่สูง เพราะวัสดุเหล่านี้ยังมีการศึกษาพัฒนาคุณสมบัติอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้ได้สิ่งที่เหมาะสมกว่า ส่วนประกอบของคันเบ็ด หนึ่ง แบล็งคันเบ็ด แบล็งคันเบ็ด หรือตัววัสดุที่นำมาทำคันเบ็ด ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์กลาส กราไฟต์หรือคาร์บอน แนวทางก็คือ จะนำแผ่นกราไฟต์ที่เป็นม้วนๆเหมือนม้วนผ้า มาตัดเป็นรูปตามที่ได้ออกแบบไว้ ส่วนมากจะเป็นแบบหลายๆแผ่นซ้อนกัน แล้วม้วนเข้ากับแกนสแตนเลสที่เรียกว่าหางหนู ในขั้นตอนนี้ถ้าออกแบบมาดี คันจะมีน้ำหนักเบา และรับแรงได้ตามที่คำนวณไว้ สอง Reel seat Reel seat หรือที่เรียกว่าตัวยึดขารอก ความสำคัญของ reel seat นั้น แทบจะเป็นตัวกำหนดประเภทของคันนั้นๆ ว่าจะเป็นคันสำหรับ spinning bait casting หรือ trolling วัสดุที่ใช้ทำก็มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไม้ก๊อก อลูมิเนียม พลาสติก แต่ที่เป็นที่นิยมก็ดูเหมือนว่าจะเป็น reel seat ที่ทำมาจากกราไฟต์ เนื่องจากมีความทนทาน และง่ายต่อการดูแลรักษา อีกทั้งยังมีน้ำหนักที่เบา และรูปทรงที่หลากหลาย ไว้สนองต่อความต้องการอีกด้วย สาม ไกด์ ไกด์หรือว่าห่วงนำสายเบ็ด ก็เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ส่งผลต่อคุณสมบัติของคันเบ็ดเป็นอย่างมาก นอกจากไกด์จะเป็นตัวบ่งชี้ว่า ไกด์แบบใดติดตั้งไปบนคันใดแล้ว คันเบ็ดนั้นก็เหมาะสมจะใช้กับอุปกรณ์ประเภทใด ดีไซน์ของไกด์ก็ยังมีส่วนต่อประสิทธิภาพของคันเบ็ดนั้นๆอีกด้วย วงแหวนด้านในวงไกด์ส่วนที่สัมผัสกับสายเบ็ด ก็มีความสำคัญเช่นกัน วัสดุที่ใช้ทำวงแหวนต้องเหมาะต่อสายเบ็ดที่จะใช้งานด้วย ซึ่งในปัจจุบันก็คงต้องยกให้ซิลิคอนคาร์ไบด์เพราะเหมาะสมต่อสายเบ็ดเกือบทุกประเภท ตำแหน่งของไกด์แต่ละตัวมีความสำคัญต่อการส่งถ่ายพลังของคันอย่างถึงที่สุดด้วย เพราะฉะนั้นประเภทของไกด์ที่เหมาะสม วางบนตำแหน่งที่เหมาะสม แม้แต่คันที่ทำจากวัสดุธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นสุดยอดคันเบ็ดได้ และแบรนด์ไกด์ที่ขึ้นชื่อและคุ้นเคยของนักตกปลาบ้านเราก็คือฟูจินั่นเอง คุณสมบัติของคัน คุณสมบัติของคันนั้นก็จะมีรายละเอียดระบุไว้ที่คัน หรืออาจต้องสัมผัสด้วยความรู้สึกของผู้ตกเอง ซึ่งแต่ละยี่ห้อก็จะแตกต่างกันออกไป ก็จะยกตัวอย่างให้เห็นดังนี้ หนึ่ง เล้งความยาว ความยาวของคันเบ็ดนั้นจะนิยมเรียกเป็นฟุต โดยความนิยมในบ้านเรานั้นจะอยู่ที่ความยาวระหว่าง ห้าถึงสิบ ฟุต โดย ห้าถึงหก ฟุต ก็จะเป็นงานเล็กๆเบาๆ งานอัลตร้าไลท์ส่วนตีเหยื่อปลอมก็จะใช้อยู่ที่ หกถึงเจ็ด ฟุต ส่วน แปดถึงสิบ ฟุต ก็จะเน้นเป็นหน้าดิน ส่วนงานสปิ๋วความยาวก็ตามชอบของผู้เล่น ขอแค่คันเล็กเรียว ปลายอ่อนก็ใช้ได้ สอง Power Power หรือค่าความแข็งของคันเบ็ด โดยแบ่งเป็น เก้า ระดับ ไล่จากอ่อนมากถึงแข็งมากดังนี้ หนึ่ง Ultra Light แทนด้วยตัวย่อ ยู แอล คือคันเบ็ดที่มีขนาดเล็กและอ่อนมาก เหมาะกับสายเบ็ดขนาดเล็กๆ เช่น สองถึงหก ปอนด์ หรือสาย พี อี ไม่เกินเบอร์ ศูนย์จุดห้า โดยใช้กับเหยื่อที่มีน้ำหนัก หนึ่งถึงแปด กรัม และเหมาะกับการตกปลาขนาดเล็ก รวมทั้งเหยื่อจิกขนาดเล็กด้วย คันเบ็ด action อัลตร้าไลท์ นี้จะช่วยส่งเหยื่อได้ดี และบังคับทิศทางในการตีเหยื่อได้ง่าย เหมาะแก่การนำไปตกปลานิล ตะเพียน ปลาสีกุลสีขน ช่อน ปลากระพงไซส์จาน หรือปลาที่มีขนาดไม่เกิน หนึ่งกิโลครึ่ง จะตกได้สนุกมาก สอง Light แทนด้วยตัวย่อ L เป็นคันที่อ่อนกำลังดีไม่อ่อนมาก คันเบ็ดที่มี action ระดับ Light นี้ เป็นขนาดที่เหมาะแก่การตีเหยื่อปลอมเป็นอย่างมาก และเหมาะกับปลาที่มีขนาดไม่เกิน สาม กิโลกรัม ขนาดความยาวของคันเบ็ดใน action Light นี้จะมีขนาด หกถึงเจ็ด ฟุตเป็นส่วนใหญ่ สาม Medium Light แทนด้วยตัวย่อ เอ็ม แอล คือคันเบ็ดที่มี action ปานกลางค่อนข้างอ่อน เป็นขนาดที่นักตกปลานิยมใช้กันมาก ไม่ว่าจะนำไปตกปลาเกต งานตีเหยื่อปลอม หรือตกปลาสวายขนาดกลางๆ เป็นคันเบ็ดที่ใช้งานได้หลากหลายอีกแบบหนึ่ง เหมาะกับปลาขนาด สี่ถึงห้า กิโลกรัม และ match กับสายขนาด แปดถึงสิบสอง ปอนด์ ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานทั่วไปที่ใช้กัน นักตกปลาที่ต้องการความนุ่มนวลในการอัดปลา คันเบ็ด action นี้จะเหมาะสมมาก เป็น action ที่คลาสสิกที่สุดสำหรับคนชอบสายเบ็ดขนาดเล็กถึงกลาง โดยเฉพาะกับการตกปลาเกล็ด ขนาดความยาวของคัน ในระดับนี้มักจะมีความยาวตั้งแต่ หกฟุตหกถึงแปดฟุต สี่ Medium แทนด้วยตัวย่อ M เป็นคันที่มีขนาดปานกลาง ก็เป็นอีกหนึ่งขนาดที่นิยมใช้กันมาก และหาซื้อง่ายใช้งานได้หลากหลาย เหมาะกับงานตกปลาตาม fishing park แม่น้ำ อ่างเก็บน้ำ ห้วยหนองคลองบึง คันที่มี action ปานกลางหรือ M นี้ จะมีรูปแบบและความยาวหลากหลายมากที่สุด ใช้ได้กับงานน้ำจืดทั่วไปและงานทะเล สายที่ใช้นั้นก็อยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ ปอนด์ ห้า Medium Heavy แทนด้วยตัวย่อ เอ็ม เอช เป็นคัน action ปานกลางค่อนข้างแข็ง เหมาะกับงานหนักหรืองานระดับ big game ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักเป็นงานทะเลที่ต้องใช้สายที่มีขนาดความทนแรงดึงมาก ตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปอนด์ เรียกว่าค่อนข้างใหญ่ไปสำหรับการนำมาใช้ตกปลาน้ำจืดในบ้านเรา โดยงานทะเลส่วนใหญ่ก็จะนำมาใช้ในการ trolling หรือการตกปลาทะเลทางภาคใต้ที่มีระดับค่อนข้างลึกเกิน หกสิบ เมตร หรืองานชายฝั่งที่ต้องใช้คันในระดับ เอ็ม เอช เพื่อการตีไกล จำพวกคันเซิร์ฟชายฝั่งที่มีความยาวตั้งแต่ เก้า ฟุตขึ้นไป เนื่องจากต้องตีเหยื่อไกลด้วยการใช้ตะกั่วเม็ดโตๆที่บ้านเราไม่ค่อยนิยมนัก หก Heavy แทนด้วยตัวย่อ H เป็นคันเบ็ดสายโหดสำหรับงานโหดงานหนัก กับอุปกรณ์ชุดใหญ่ สายตั้งแต่ ห้าสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ ไว้ลุยงานใหญ่ยักษ์ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม สำหรับใน หก ข้อที่กล่าวไปนั้น ก็ถือว่าเป็น หก power หลักที่พบเจอเป็นมาตรฐาน และด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ก้าวหน้า เลยทำให้มีคันเบ็ดประสิทธิภาพสูง ที่รองรับระดับสายสูงๆ ในขณะที่ขนาดของคันเบ็ดเล็กลง ช่วยทำให้คันแข็งๆบางชนิด มีขนาดเล็กกว่าเมื่อก่อนเยอะ ซึ่งนอกจาก power ทั้ง หก ที่กล่าวไปแล้วนั้น ยังมีแบ่งย่อยเพิ่มเติมขึ้นมาอีก สี่ power คือ Extra Light ซึ่งจะแทนด้วย อี เอ็กซ์ แอล มาคั่นกลางระหว่าง Ultra Light กับ Light Extra Heavy แทนด้วย อี เอ็กซ์ เอช Ultra Heavy แทนด้วย ยู เอช โดยคันที่มี power สูงๆ ก็เหมาะที่จะใช้กับสายที่มีความทนแรงดึงสูง แต่ก็ไม่เหมาะกับสายที่มีแรงยืดตัวต่ำ อย่างพวกสายถักต่างๆ ซึ่งในกรณีนี้นั้น ก็แก้ด้วยการใช้สายหน้าพวก shock leader ส่วนคันที่มี power ไม่มาก ก็เหมาะกับสายที่มีความทนแรงดึงน้อยๆ เพราะคันเองจะเป็นตัวซับแรงกระชากได้ดีนั่นเอง สาม Action Action หรือค่าความโค้งงอของคันเบ็ด แบ่งเป็นสี่ระดับดังนี้ หนึ่ง Slow คือ Action คันอ่อนที่โค้งงอลงได้ทั้งคัน ซึ่งจะโค้งทั้งคันแบบคันฟลาย คันชิงหลิว สอง Moderate คือคันปานกลางค่อนข้างอ่อน เมื่อโน้มดูคันจะงอลงมาเกินกว่าครึ่งคัน หรือ หนึ่งส่วนสอง ของคันเบ็ด สาม Fast คือคันปานกลางค่อนข้างแข็ง หากโน้มดู คันจะงอลงเกือบครึ่ง จะเริ่มโค้งที่ หนึ่งส่วนสาม ของคันเบ็ด สี่ Extra Fast คือคันปานกลางค่อนข้างแข็ง เมื่อถูกโน้มจะงอเพียงปลายคันนิดเดียว จะเริ่มโค้งที่ หนึ่งส่วนสี่ ของคันเบ็ด โดยคันที่มี action แข็งก็เหมาะต่อการส่งเหยื่อที่มีน้ำหนักมากกว่า แต่ก็จะส่งผ่านการรับรู้แรงสั่นสะเทือนด้อยกว่าคันที่มี action อ่อน สี่ พี ซี เอส จำนวนท่อน คือจำนวนท่อน ซึ่งก็จะมีแบบท่อนเดียว สองท่อน สาม หรือ สี่ ท่อน เป็นต้น ก็เลือกใช้ตามความสะดวกของเรา หากเดินทางด้วยรถเก๋ง ก็เลือก สอง ท่อนขึ้นไปก็สะดวกดี ห้า Line weight หรือที่นิยมเรียก weight คัน คือการรองรับสายที่เหมาะสม ได้ประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดี ตามการทดสอบ ซึ่งแต่ละคันแต่ละขนาด หรือแต่ละยี่ห้อ ก็จะมีขนาดที่ระบุแตกต่างกันออกไป และใช้กับงานที่ต่างกัน เช่น weight หนึ่งถึงสาม จะเห็นได้ในคันอาจิ้ง งานทะเลตกปลาจิ หรือสีขนสีกุล weight สามถึงหก ปอนด์ จะเป็นงานอัลตร้าไลท์ชุดเล็กตกปลา สนุกเร้าใจ ขนาดตั้งแต่ หกถึงสิบ ปอนด์ ก็จะเป็นคันตกปลาแนวสปิ๋ว ลักษณะคันเบ็ดจะเรียวและยาว ใช้ตกปลาเกล็ดเป็นส่วนใหญ่ ขนาด weight หกถึงสิบสอง ปอนด์ นิยมตกปลากระสูบ ขนาด weight แปดถึงสิบหก ปอนด์ เป็นคันที่ได้รับความนิยมในหมู่นักตกปลา นักตีเหยื่อปลอม ปลาช่อน ปลากระพง ขนาด weight สิบถึงยี่สิบ ปอนด์ สำหรับนักตกปลามือชโด จะชอบใช้กันมาก ขนาด weight สิบสองถึงยี่สิบห้า ปอนด์ weight นี้จะแข็งมาก จะตกปลาไซส์ใหญ่ เป็นที่นิยมกันในเกมปลาบอ ปลาสวาย ปลาบึก ปลาเขื่อนต่างๆ เหล่านี้นั้นก็เป็นเพียงตัวอย่าง weight ที่เหมาะสมกับชนิดปลาในเบื้องต้น ซึ่งบางท่านก็ชอบความตื่นเต้นเร้าใจ จะเอาชุด UL หรือ อัลตร้าไลท์ ไปตีกระสูบ ตีช่อนก็ได้สัมผัสความสนุกอีกรูปแบบหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบส่วนบุคคลด้วย หก lure weight หรือน้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสม จะระบุเป็นกรัมหรือออนซ์ ซึ่งน้ำหนักเหล่านี้นั้นที่ได้รับการทดสอบจากผู้ผลิตแล้วว่าใช้กับเหยื่อขนาดนี้แล้ว จะส่งเหยื่อได้ดี ได้ไกลและแม่นยำ ซึ่ง lure weight นี้ถือว่าสำคัญมากกับการเลือกใช้เหยื่อ หากน้ำหนักเหยื่อเบากว่าที่กำหนด ก็จะมีปัญหาในการตีส่งเหยื่อไม่ถึงเป้าหมาย ตีไม่ไกลไม่แม่น หากเหยื่อหนักเกินที่ระบุ ก็อาจจะเกิดแรงส่งที่เกินสายเอ็นจะต้านทานไหว ก็จะทำให้เหยื่อตัว สองสามร้อย หรือเป็นพันของเราล่องลอยหายไปกับตา หรือขาดนั่นแหละครับ เจ็ด Rod weight ก็คือน้ำหนักรวมของคันเบ็ดนั้นๆ คันหนักคันเบา เราก็จะดูค่าจากตรงนี้ แปด Handle ก็คือความยาวของด้ามจับ เก้า Sensitivity คือความไวของคลื่นสัญญาณที่ส่งมาทางปลายสายมาสู่มือผู้ตก ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของเหยื่อปลอม หรือปลาตอด sensitivity หรือ sense ของคันเบ็ดนี้จะมีมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับคุณภาพของวัสดุที่นำมาผลิตเป็น blank ตัวเส้นใยและโครงสร้างของเส้นใยที่นำมาทอผสานเป็นผ้า การอัดม้วนที่แน่นเสมอกันตลอดทั้งคัน การอบเนื้อให้แกร่ง ซึ่งเหล่านี้ล้วนมีผลต่อ sense ของคันทั้งนั้นซึ่งจะรู้ได้ก็จากการสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะจะไม่มีระบุไว้ในคัน สิบ Power Lift Power Lift หรือแรงดีดกลับ แรงสปริงตัวของคัน เช่น เมื่อเราโน้มคันเบ็ดให้งอ แล้วปล่อยคันจะดีดกลับมา ในลักษณะที่แตกต่างกันไป ตามคุณสมบัติของ blank เช่น คันแข็งหรืออ่อน ก็จะมีอัตราการดีดกลับต่างกัน ซึ่งจะมีผลในการงัดอัดเหยื่อปลา หากออกแบบมาให้การถ่ายแรงจากโคนถึงปลายคันได้ดี ก็จะช่วยนักตกปลาลดอาการเจ็บหลัง เวลาเราอัดปลาใหญ่ได้ Power Lift ดีๆ จะพบในคันที่คุณภาพวัสดุสูงๆ แต่การที่ได้ Power Lift สูง ก็ต้องแลกมากับคุณสมบัติที่ไม่พึงประสงค์อื่นๆ เช่น ความกระด้าง ความเปราะ หน้าตัดและน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นด้วย สิบเอ็ด balance balance หรือความสมดุล balance คันเบ็ด คือการประกอบรอกใส่คันแล้ว จับที่ reel seat ดูว่าน้ำหนักคันลงที่ปลายคันมากแค่ไหน ไม่จำเป็นว่าต้อง balance เสมอกันไม่ลงทางไหนเลย ซึ่งบางยี่ห้อนั้นคันรุ่นเดียวกัน แต่ทำขนาดด้ามคันแตกต่างกันออกไป ตามงานที่ใช้ เช่น คันแนว rig เดินหนอนยางปลายางต่างๆ น้ำหนักจะค่อนไปทางปลาย หรือคัน topwater พวกเหยื่อผิวน้ำต่างๆ ก็จะด้ามยาวๆ balance จะได้ไม่ลงปลายมาก หรือค่อนข้างจะลงโคนเป็นต้น การเลือกซื้อคันเบ็ดนั้นมีราคาค่าตัวตั้งแต่หลักร้อย ไปจนถึงหลักหมื่นบาท การเลือกซื้อเลือกใช้ก็ให้เหมาะสมกับงาน และสภาพคล่องด้านการเงินของตนเอง ยิ่งพ่อบ้านที่โดนคุมงบประมาณด้วยยิ่งแล้ว ก็ต้องเก็บตังค์นานเป็นพิเศษ อยากได้เร็ว ก็เสี่ยงชีวิตจิกตังเมียก็ได้ เมื่อก้าวเข้าร้าน การที่ได้สัมผัสสะบัด ดัดคันดู ก็จะทำให้เราสามารถตัดสินใจอะไรได้ง่าย เมื่อได้จับ ได้ลูบคลำสะบัดหาเส้นที่ถูกใจที่เราต้องการว่าแรงส่งจากปลายคัน วิ่งผ่านมาสู่มือดีหรือไม่ รวมไปถึงมิติของคันเบ็ด ไม่ว่าจะเป็นความยาว อัตราเรียว เหล่านี้ล้วนแต่มีผลต่อคุณสมบัติของคันเบ็ดโดยตรง เช่น สมมุติเงื่อนไขว่าตัวแปรอื่นๆ อยู่บนค่าเดียวกัน คันที่ยาวก็ย่อมเป็นธรรมดาที่จะส่งเหยื่อไปได้ไกลกว่าคันสั้น แต่คันที่ยาวกว่าก็จะเก้งก้างเกะกะ ไม่เหมาะสมต่อพื้นที่ที่มีอุปสรรคกีดขวาง หรือคันที่อวบโตและหนากว่าก็ย่อมจะแข็งกว่าคันที่เพรียวเรียวเล็ก แต่ในขณะเดียวกัน คันที่อวบหนากว่าก็ย่อมจะมีน้ำหนักมากกว่า หรือคันที่สร้างจากวัสดุที่ดีกว่าผ่านกระบวนการที่ประณีตย่อมมีประสิทธิภาพและคุณสมบัติที่เหมาะสมต่อความต้องการมากกว่า แต่ก็ จะมีราคาที่สูงกว่าเป็นต้น นอกจากมิติที่มองเปรียบเทียบได้ด้วยสายตาเปล่า อย่างที่กล่าวไปแล้วนั้น action ของคันก็ถือเป็นอีกหนึ่งมิติที่นักตกปลาจะต้องนำมาประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้คันเบ็ดหนึ่งหนึ่งด้วย คันที่มี action แข็งเหมาะต่อการส่งเหยื่อที่มีน้ำหนักมากกว่า แต่ก็จะส่งผ่านการรับรู้แรงสั่นสะเทือนด้อยกว่าคันที่มี action อ่อน แรงดีดแรงงัดของคัน หรือ power lift ก็เป็นอีกหนึ่งมิติที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันเช่นกัน ด้วยองค์ประกอบเหล่านี้ก็น่าจะช่วยให้นักตกปลา ตัดสินใจเลือกคันเบ็ดที่เหมาะสมกับงาน และเหมาะสมกับตัวเองได้ไม่ยาก ดังนั้นก่อนจะตัดสินใจซื้อ ก็เข้าไปจับ สัมผัสสะบัดคันดู แล้วก็ก้มดูรายละเอียดเหล่านี้ที่ระบุไว้ในคันด้วย เพราะคันดีไม่ดี สวยไม่สวย บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้เลือกใช้เอง รวมไปถึงเงินในกระเป๋าเมียเราด้วย ขอให้ได้เจอคันเบ็ดคู่กาย อาวุธคู่ใจ สวัสดีครับ